สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ แม่กุ้งจะพามาตอนหมูน้อย หมูน้อยชุดนี้อายุ 12 มื้อพี่น้อง 12 วัน เบิ่งมื้อนี้ความสมบูรณ์เพิ่นกะ ไข่ก็ออกมาแบบเด่นเลยเนาะ มื้อนี้ก็เลยชวนกันมาตอนกับสามี แต่ว่าแม่กุ้งจะให้สามีเป็นคนจับ เพราะว่าแม่กุ้งไม่สามารถตอนคนเดียวได้ แม่กุ้งบ่ได้เก่ง เห็นหมู่เพิ่นนั่น บางคนน่ะเพิ่นจับเองตอนเองได้เนาะ แต่แม่กุ้งบ่ถนัดนะพี่น้อง ก็เลยต้องให้สามีเป็นคนจับให้ อุปกรณ์เฮาก็ง่ายๆเนาะ ใบมีดโกน มีดโกนด้ามละ 5 บาทให้ละพี่น้อง กับทิงเจอร์ ทิงเจอร์ขวดหนึ่ง เอาไว้เทใส่แผล นี่ก็ราดทิงเจอร์ใส่ด้ามมีดโกนเนาะ ใส่มีดโกน สามีเพิ่นก็ใส่ถุงมือคือๆดอก แต่แม่กุ้งบ่ถนัดเนาะ เพิ่นก็จับให้ เอาขาเข่า จับขาหน้าขาหลัง แล้วก็ขาเข่าหนีบ แม่กุ้งก็เป็นคนตอน ว่าจะจับตอนเองล่ะพี่น้อง มันหัง มันบ่ถนัดแหม ถนัดไผถนัดมันเนาะ แต่แม่กุ้งนั้นบ่ถนัด ถนัดให้คนจับให้ <laughs> นี่ก็เททิงเจอร์เนาะ ราดใส่แผล ตัวที่สอง มื้อนี้ก็แค่สองตัวนี่แหละพี่น้อง สีแดง โอ้ สีดำกับสีขาว มีตัวผู้แค่สองตัว คอกนี้ บ่หลาย ไล่จับหมูน้อยบัดนี้ เพราะว่าเฮาบ่ได้จับไปทีแรก คิดว่ามันน้อย ก็เลยบ่ได้จับไป ตัวที่สองของวันนี้ ก็จับเนาะ นี่ขาหน้า ขาหลัง จับแล้วก็เอาขาเข่าหนีบ หนีบแอวเพิ่นไว้ ล็อกไว้ แล้วกุ้งก็ทำการปาดบัดนี้ ปาดกับแผลน้อยๆ แล้วก็บีบเนาะ เฮาก็ใช้มือบีบ บีบ บีบออก พอออกมาแล้วเฮาก็ตัด ตึ๊บ อีกข้างหนึ่งเฮาก็ปาดแผลได้นิดนึง แล้วก็บีบ ออกมาแล้วเฮาก็ปาด ตัด แม่กุ้งบ่ได้ดึงออกมาเด้อ แม่กุ้งตัดเอาพี่น้อง ตัดแล้วก็เอาทิงเจอร์ราดนี่ ราดปากแผล นี่ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย เฮาก็มาเบิ่งแผลบัดนี้ ว่าแผลเพิ่นจะเลือดออกหลายอยู่บ่ หรือจั่งใดเนาะ ถ้าโตใดเลือดออกหลาย เฮาก็เย็บอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดปกติแบบนี้ นี่คือโตขาวนี่ ไม่เป็นไร แบบนี้ไม่ต้องเย็บเนาะ แต่ถ้าบางตัวนะเลือดออกหลายแฮง เฮาก็ต้องเย็บเลือดไว้ แต่ว่าก็ส่วนน้อยดอกพี่น้อง ส่วนน้อย นี่ก็ตกคราวแลงมาก็แห้งแล้วเรียบร้อย ตอนเช้าเนาะ ตอนแลงก็แห้ง บ่บวมบ่หยังพี่น้อง ง่ายๆ เนาะ แบบบ้านๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แม่กุ้ง นิภาพร จันทเกตุ นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า